มีค่าเท่ากัน
เห็นช่อง A4 เป็นหัวคนซะงั้น
ไปพี่
นั่น
ระเบิด
เออ
smoke พี่ข้าง
มาระเบิดมา
ผมก็ว่าขอหัว
ในข้างในข้างใน โอ๊ยอื้อหือ
อ่า
เดี๋ยวนะยิงทะลุหมด smoke
หัก
ป๋าต๋อง Evo ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้าสตรีม YouTube และ Facebook
Marked a location.
อยู่อยู่นี้อยู่นี้เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเราขับรถชาร์จเลยไหมขับรถชาร์จเลยไหมเหลือคนเดียว
หัวหัวพี่จีเอาหัว
ได้พี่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 
ขอหัวเน้นๆเอาไม่ใช่ดีกว่าพี่ มันกล่องดีกว่าพี่จี
พี่กันจิพี่กันจิรออยู่นี่นะพี่
ผมใส่มืออะ
กล่องนี่หว่านี่หว่า
มันเข้าข้างในแล้ว
มีค่าเท่ากัน
เห็นช่อง A4 เป็นหัวคนซะงั้น
ไปพี่
นั่น smoke
เออ
ระเบิดมาระเบิดมา
พี่ข้างในข้างในข้างในโอ๊ยอื้อหือ
ขอหัว อ่า
เดี๋ยวนะยิงทะลุหมด smoke
อากาศโคตรแรงอะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงทะลุ smoke คืออะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วตัวนี้โปรตัวนี้โปรอ่ะมันเห็นผมได้ไง
มาดูพี่เกนจิดิรู้อีกก็จบแล้ว
เฮ้ย report ก่อน report ก่อน report ก่อนเผื่อมันจะค้างกลางเกมเฮ้ย smoke หนาขนาดนี้มันยิงผมได้ไงอ่ะแล้วมันเดินมาถึงปุ๊บมันหันหาผมเลยนะเหมือนรู้ว่าผมแอบอยู่เนี่ยเฮ้ยแปลกนะตัวเนี้ย
อืมนั่นน่ะ
นี่ไงยิงเลย
เอาน่า น่า
เรียบร้อย
เลยทางนี้แล้วก็
เห็นชักปืนปุ๊บยิงเลย
ดู replay แป๊บนึงนะจ๊ะ
เอ้ยชักชักระเบิดปุ๊บยิงเลย
มันรอเลยว่ะมันรอเลยแปลว่ามันรู้
ไอ้ย่า
คิวเดสห้าจุดหนึ่ง
ไอ้ย่า
Play for fun เหรอ
ใช่ Play for fun
ข้าจะฟ้องพระบิดาจีเอ็มแน่ คอยดู
เนี่ย
ฝากไว้ก่อน
นี่นี่นี่ยิงทะลุ smoke โอ้โหใช้โปรแบบไม่ไม่ปิดบังคนอื่นเลยเนี่ย
ยอ
ยิงผมล้มเลยอะ
smoke หนาเตอะ
มันก็เป็นผู้ผู้ผลิตโปรปะเนี่ย
ใช่ มันยิงทะลุมันยิงทะลุ smoke หาคุณป๋าต๋องแบบไม่ไม่สายปืนไม่อะไรเลยคือชัดเลยอ่ะอ้าว
โอ้โห
โอ้
สโมกปิด
report ตัวนี้เลยฮะตัวนี้โปรล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึงเผื่อใครไม่เห็นนะจ๊ะนี่อันนี้โปรของแท้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ professional นะอันนี้โปรแกรมโกงเลยเห็นไหมเล็งเล็งคุณป๋าต๋องนี่ล่วงหนึ่งแล้วซ้ำด้วยนะอ่ามีขึ้น scope ซ้ำด้วยอืมโอ้โห
สุดสุด
มันโปร
Nice.
อ้าวขึ้นเลยพี่
ฝากกดไลค์
ขึ้นเลยอ่ะได้เลย
กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ